เราก็ v คือจำนวน vertex นะครับ เริ่มตั้งแต่ i เท่ากับหนึ่ง ถึง v นะครับ เราก็เซตค่าเริ่มต้นนะครับ ว่าระยะสั้นสุดเนี่ยเป็น infinity ถูกไหมครับ ก็ ds เนี่ยจุดเริ่มต้นของเรานะให้เท่ากับศูนย์ ครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เราใช้แค่ array ในการทำนะครับ ก็ for i เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง to v นะครับ for j เท่ากับหนึ่ง to v เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า ตอนนี้เราก็จะหานะครับว่า หาตัวที่สั้นที่สุดถูกครับ ถ้า dj น้อยกว่า d min นะครับ และ dj ไม่เท่ากับ ลบหนึ่งนะครับ ก็ให้ min เท่ากับ j ครับ ก็คือ min เป็นตัวที่บอกว่าช่องโหนดไหนที่มีระยะ d ต่ำสุดครับ เราก็เริ่มให้ min ช่องแรกเนี่ย เท่ากับหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ให้ min ตอนแรกนั้นเป็นหนึ่ง ก็ทำนะครับ ก็คือเราก็ได้อัปเดตนะครับ for j เท่ากับหนึ่ง to v ครับ ถ้า e คือ edge นะครับ edge ของช่องที่ min ไป j นะครับ น้อยกว่า ระยะสั้นสุดตอนแรกนะครับ dj ตอนแรกเนี่ย ก็เปลี่ยน dj เท่ากับ ค่า edge นั้นถูกครับ อาจจะเก็บ ถ้าจะเก็บคำตอบเนี่ยก็เก็บพ่อไว้ด้วยนะครับ เก็บพายไว้ด้วย ว่าตัวไหนคือพ่อของมันนะครับ ก็ให้ d min นะครับ เท่ากับลบหนึ่ง ครับ ที่เช็คว่าเป็นลบหนึ่งหรือเปล่านะครับ คือไม่เท่ากับลบหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเราจะ mark ลบหนึ่งนะครับ ว่าเป็น โหนดเนี่ย อยู่ในเซตที่เลือกแล้วนะครับ ครับ เพราะว่าโหนดนี้อยู่ในกลุ่มที่พิจารณา โหนดนี้อยู่ในกลุ่มที่เลือกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาเป็น โอ วี กำลังสองนะครับ แต่ละ structure ที่ใช้ก็ง่ายๆนะครับ ใช้แค่ array หนึ่งมิติเท่านั้น กับ array สองมิตินะครับ ในการเก็บ edge ถูกไหมครับ ก็จบข้อสี่นะครับ ข้อห้านะครับ เอ้ยข้อจบข้อสามนะครับ สำหรับข้อสี่เนี่ย เขาบอกว่าสมมติว่าเรามีต้นไม้ทอดข้ามตอนแรกนะครับเรามีต้นไม้ เอ็ม เอส ที อยู่แล้วนะครับ มี เอ็ม เอส ที นะครับของกราฟกราฟหนึ่งครับ เพิ่มหนึ่ง edge นะครับ เพิ่มหนึ่ง edge เพิ่ม edge มาหนึ่ง edge นะครับ กับหนึ่ง vertex ครับ ที่เชื่อมกับ เอ็ม เอส ที เดิมนะครับ ถามว่าจะหา เอ็ม เอส ที ใหม่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ครับตอนแรกมี เอ็ม เอส ที อยู่อย่างนี้ถูกครับ นี่เป็น เอ็ม เอส ที นะครับ ครับผมเป็น เอ็ม เอส ที ปุ๊บบอกว่าเพิ่มมาหนึ่ง vertex กับหนึ่ง edge ถูกครับ ที่เชื่อมกับ vertex ไหนก็ไม่รู้นะครับในกราฟถูกครับผมเชื่อมอย่างนี้ถูกปะ ถามว่าจะหา เอ็ม เอส ที ใหม่เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ เมื่อใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง ถูกปะครับเพราะยังไง vertex เนี้ยต้องถูกเลือกถูกครับงั้นต้องเลือกเส้นนี้ชัวร์ๆถูกปะครับงั้นใช้เวลาแค่ โอ หนึ่ง ครับก็คือเลือกเส้น เลือกเส้นกับ vertex ใหม่นะครับ เลยถูกปะครับ ใช้เวลา โอ หนึ่ง ข้อห้านะครับ ถามว่า กำหนดให้ G เป็นกราฟซึ่งความยาวของเส้นเชื่อมระหว่างสองจุดยอดใดๆคือระยะทางระหว่าง คือระยะทางของจุดยอดนั้น บนระนาบแบบยูคลิดนะครับหมายความว่า ความยาวของเส้นเชื่อมต่างๆเนี่ยที่เชื่อม เชื่อมสามจุดยอดใดๆ ต้องเป็นไปตามอสมการอ้างอิงรูปสามเหลี่ยมนะครับ คือผลรวมความยาวด้านสองด้านครับต้องไม่น้อยกว่า ด้านที่สามครับจงออกแบบ Algorithm เพื่อหาต้นไม้ทอดข้ามเล็กสุดนะครับ ก็คือเขาบอกว่า ให้จุดยอดมาอย่างนี้ถูกครับ คือระยะห่างก็เป็น ระยะห่างแบบยูคลิดถูกครับ ก็คือ d เท่ากับ x หนึ่งลบ x สองกำลังสองบวกด้วย y หนึ่งลบ y สอง กำลังสอง square root ถูกป่ะครับ ตีความโจทย์ถูกป่ะครับ คือระยะทางของจุดยอดคู่นั้นบนระนาบแบบยูคลิดนะครับก็คือระยะห่างอย่างนี้ถูกครับ ก็แสดงว่าให้จุดยอดมาปุ๊บก็คือมี เส้นเชื่อมเท่ากับ v เลือกสองเส้นถูกครับ จำนวน a เท่ากับ v เลือกสองเส้นถูกปะ แล้วก็คือทำแบบปกติครับก็คือใช้ อะไรก็ได้ครับใช้คูสเข้าหรือใช้พิมพ์ก็ได้นะครับ ครับก็ใช้คูสเข้าก็ได้ ครับก็ใช้เวลาแค่ โอ วี log v นะครับคูสเข้า ก็ไม่ต้องคิดอะไรนะครับก็คือ เป็นการหา เอ็ม เอส ที แบบปกตินะครับข้อห้า ข้อหกนะครับ ยกตัวอย่างกราฟที่มีเส้นเชื่อมบางเส้นที่มีน้ำหนักติดลบ ทำให้ Algorithm ดิสตาให้คำตอบผิดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่คือ S สี่ สอง โหนด A นี่โหนด B นะครับ ลบแปดครับ Algorithm แบบ Dijkstra เนี่ย S ถูกไหมครับ ศูนย์ A เป็น infinity กับ B เป็น infinity นะครับ ถูกไหมครับ นี่คือใน heap ตอนแรก ทำมาปุ๊บก็อัปเดตถูกครับ A กลายเป็นสอง B กลายเป็นสี่ถูกครับ เราดึงเรา extract S ออกมาถูกครับ A กลายเป็นสอง B กลายเป็นสี่ถูกครับ จากนั้นก็ extract A ออกมาถูกครับ ครับ extract A ออกมาปุ๊บ A ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เหลือแค่ B ถูกครับ B กลายเป็นสี่ครับ เรา extract B ออกมาปุ๊บ ตรงเนี้ย ต้องอัปเดตครับ อัปเดต A ให้กลายเป็น ลบหกถูกป่ะครับ แต่ A เนี่ย อยู่นอก heap จึงไม่ถูกอัปเดต ถูกครับ ดังนั้นระยะ D ที่เราได้นะครับ ก็จะเป็น S A B นะครับ ศูนย์ สอง สี่ถูกครับ แต่ว่าที่ถูกจริงๆเนี่ย ต้องเป็นศูนย์ลบหกสี่นะครับ ศูนย์ลบสี่นะครับ ครับต้องอัปเดตเป็น A เป็นลบสี่นะครับ เขียนผิด ศูนย์ลบสี่สี่ถูกป่ะครับ นั่นคือตัวอย่างนี้คือตัวอย่างที่ทำให้ Dijkstra ทำงานผิดนะครับ เมื่อกราฟมีเส้นเชื่อมติดลบ ไปข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดบอกว่าถ้าเราใช้ heap แบบทวิภาคในการในการที่แบบ Dijkstra นะครับ จะใช้เวลาการทำงานเท่าไหร่ ก็คือ ไม่ได้เรียน heap เรา ไม่ได้เรียนนะครับ heap แบบทวิภาค ครับ ก็เลยไม่รู้นะครับ ข้อแปดนะครับ ต้นไม้รหัสที่เราได้นำเสนอไปในเรื่องของ Algorithm แบบฮัฟแมนนะครับ เป็นต้นไม้แบบทวิภาค ที่ทุกๆปลาปมปลายนะครับ ในมีลูกมีสองลูกครับจงพิสูจน์ว่าไม่มีต้นไม้รหัสแบบใดนะครับ ที่เหมาะที่สุด ซึ่งปมภายใน มีลูกไม่ครบสองนะครับ นะครับ T เนี่ยเป็นต้นไม้ ที่ปมภายในนะครับ มีลูกไม่ครบสอง ถูกครับดังนั้นต้นไม้ T นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ มีโหนดหนึ่งที่ลูกไม่ครบสองครับ เราสามารถย้าย x เนี่ย ครับ ถ้าไม่ลูกไม่ครบสองเนี่ย สามารถย้าย x ที่ เป็นโหนดเดียวตรงนี้นะครับ ไปไว้ตรงที่ขาด ไปหนึ่งลูกได้ถูกป่ะครับ ซึ่งทำให้ระดับความสูงเนี่ยเตี้ยลงถูกป่ะครับ มา คือเราย้าย x นะครับ ไปเป็น ลูก ของโหนด ที่ขาดนะครับ ทำให้ความสูงต้นไม้นะครับ เตี้ยลงนะครับ และเหมาะสมกว่า ถูกครับ ก็คือเมื่อต้นไม้เตี้ยลงเนี่ยมันจะเหมาะสมกว่าต้นไม้ที่สูงถูกครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กำหนดให้แฟ้มตัวอักษรเนี่ย มีตัวอักษรอ่านกัน n ตัวนะครับ มีตัวอักษร n ตัวนะครับ โดยที่ต้นไม้จะมีลักษณะอย่างใดนะครับ ค่าปริมาณตัวอักษรต่างๆเนี่ยเหล่านี้ครับ ตัวอักษรต่างๆเหล่านี้ ที่ต้องการหารหัสฮัฟแมนนะครับ ก็คือความถี่ของตัวที่หนึ่งเนี่ย เป็น fi นะครับ ความถี่ของตัวที่สองเนี่ย เป็น f ของ i บวกหนึ่ง fk นะครับ f ของ k บวกหนึ่ง ตัวที่สามเป็น f ของ k k บวกสองนะครับ ตัวที่ n เนี่ย เป็น f ของ k บวก n ลบหนึ่งนะครับ โดยที่ f เนี่ยคือ Fibonacci นะครับ ก็คือ fi เท่ากับ fn นะครับ เท่ากับ fn ลบหนึ่งบวกกับ f ของ n ลบสองนะครับ ก็แปลว่า fk เนี่ยต้องน้อยกว่า fk บวกหนึ่งนะครับ น้อยกว่า fk บวกสอง น้อยกว่าเรื่อยๆนะครับ ก็คือ fk เนี่ยน้อยกว่า f ของ k บวกหนึ่งถูกไหมครับ น้อยกว่า f ของ k บวกสองนะครับ น้อยกว่าจุดๆนะครับ น้อยกว่า f ของ k บวก n ลบหนึ่ง ครับ การทำ Huffman code เนี่ยคือเราจะ extract ตัวที่มีความถี่น้อยสุดออกมาก่อนครับ ก็ได้มาเป็น fk กับ fk บวกหนึ่ง ถูกครับ สร้างเป็นต้นไม้ใหม่ครับ บวกกันเนี่ยครับบวกกันปุ๊บก็กลายเป็น เอฟ เค บวกสองถูกป่ะครับ เอาค่าสองตัวก่อนหน้าบวกกันกับ เอฟ เค บวกสอง extract min ออกมาหรือครับ ก็ออกมาเป็น เอฟ เค บวกสอง สองตัวถูกครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีความถี่เป็น เอฟ เค บวกสามถูกครับ เป็นสองเท่าของ เอฟ เค บวกสองนะครับ ครับ เอฟ เค บวกสองบวกกันก็เป็นสองเท่าของ เอฟ เค บวกสอง ก็ต้องเป็น เอฟ เค บวกสามกับสองเท่าของ เอฟ เค บวกสองถูกป่ะครับ เพราะว่าเราลองพิจารณาลำดับนะครับ เอฟ เค บวกสองนะครับ แล้วก็เป็น เอฟ เค บวกสาม แล้วก็ เอฟ เค บวกสี่ดูครับ เอฟ เค บวกสี่เนี่ยก็คือ f ของ k บวกสามบวกกับ f ของ k บวกสองถูกครับ ซึ่งตัวเนี้ยมากกว่าสอง เอฟ เค บวกสองเท่าของ เอฟ เค บวกสองถูกป่ะครับ ดังนั้นตัวถัดไปคือ เอฟ เค บวกสามกับตัวนี้ถูกครับ บวกกันครับ ซึ่งตัวนี้กลายเป็น เอฟ เค บวกสามบวก เอฟ เค บวกสองก็คือ เอฟ เค บวกสี่นะครับ บวกกับ f ของ k บวกสองถูกป่ะครับ คือแยกมาหนึ่งตัวมาบวกกับ เอฟ เค บวกสามนะครับ ซึ่งถ้าเราบวกตัวถัดไปนะครับ มินมินตัวถัดไปเนี่ยก็คือเป็นสองเท่าของ เอฟ เค บวกสี่ถูกครับ ครับ ก็เป็น เอฟ เค บวกสี่ถูกปะซึ่งกลายเป็นสองเท่าของ เอฟ เค บวกสี่บวกกับ เอฟ เค บวกสองถูกปะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเศษตรงนี้ก็ยังไม่ทำให้ลำดับเปลี่ยนครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับกรณีคล้ายๆกับกรณีตรงนี้นะครับนะครับ ตัวถัดไปก็จะเป็น เอฟ เค บวกห้าแล้วก็ เอฟ เค บวกหกไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นต้นไม้ทอดข้าม ต้นไม้ที่เราจะได้เนี่ย กลายเป็น เอฟ เอ็น บวก k ลบหนึ่งนะครับ เอฟ เอ็น บวก k ลบสองไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ ถึง เอฟ เค ครับ f ของ k บวกหนึ่งครับ f ของ k บวกสองครับ ก็คือไล่ไล่ตามลำดับของฟิโบนัชชีไปเลยนะครับ ครับ ก็คือไล่ตามลำดับไปเลยนะครับ เป็นต้นไม้รูปนี้นะครับสำหรับข้อเก้านะครับ ข้อสิบนะครับ ต้องเปลี่ยน Algorithm ของรหัสต้นไม้ฮัฟแมนโค้ดนะครับเป็นกรณีที่ต้องต้องหาเป็นรหัสฐานสามที่เหมาะสุดนะครับ รหัสหารสามที่เหมาะสุดก็คือหมายถึงว่าเป็น แต่ละเลขได้เป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ครับ ดังนั้นแสดงว่าเราก็คิดนะครับ ให้ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยก็มีลูกได้สามตัวถูกไหมครับ ถูกไหมครับ node หนึ่งเนี่ยมีลูกได้สามตัวก็คือเพิ่ม node เพิ่มลูกกลางนะครับ นั้นที่เราจะแก้โค้ดเนี่ยเราแค่เพิ่ม mid เข้า เพิ่ม node mid เข้าไปนะครับ ครับนี่เป็น left ครับของเดิมเป็น left right ถูกครับ ก็เพิ่ม mid เข้าไป ถูกป่ะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือ ทำ Huffman ถูกครับ รับข้อมูลมาตั้งแต่ n ตัวนะครับ ความถี่ของ n ตัวเข้ามาครับ แล้วก็สร้าง heap นะครับ เป็น min heap นะครับ ครับแล้วก็สร้าง min heap ขึ้นมา ตั้งแต่ i เท่ากับ หนึ่งถึง n นะครับ เราก็ x เท่ากับ เป็น node ที่มีลูกสามตัวนะครับ ครับ เป็น node ที่มีลูกสามตัว ไม่ใช่ binode แล้วครับ ไม่ใช่ binary node ถูกไหมครับ ครับ แล้วก็คือกำหนดให้แต่ละตัวนะครับ เป็น null ก่อนถูกครับ เท่ากับ x จุด x จุด left นะครับ x จุด right เท่ากับ null เท่ากับ x จุด mid นะครับ เท่ากับ null ครับ แล้วก็ความถี่ของ x นะครับ x จุด frequency นะครับ เท่ากับ c ตัวที่ i นะครับ ครับ เท่ากับ c ตัวที่ i จุด frequency ครับ ก็คือความถี่ของ c ตัวที่ i นะครับ ตอนนั้นก็ยัดลง heap นะครับ ครับ คือเราก็แค่สร้าง heap เริ่มต้นของมันถูกไหมครับ สร้าง heap เริ่มต้นของมัน ก็คือเอาทุก node เนี่ยมาสร้างเป็น เอาตัวอักษรทุกตัวนะครับ มาสร้างเป็น node ครับ ที่มีลูกสามตัว แล้วก็ยัดลง heap นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มทำนะครับ ก็เริ่มทำเหมือนปกติถูกครับ ส่วนที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับ x จุด mid ครับ คือเพิ่ม mid เข้ามา จากนั้น จาก i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับ ถึง n ลบหนึ่งครับ ก็ดูตามโค้ดหนังสือนะครับ ส่วนเราแก้คือเราแค่ แก้ mid เข้ามาหรือเปล่าครับ ครับ ก็คือตรงนี้เราแก้หรอครับ แก้เป็นไต node ถูกปะ ครับพอเรา extract เนี่ยจาก extract ทีละสองตัวนะครับ ก็ extract มาทีละสามตัว ครับ นี่สลับที่กันได้นะครับ ไม่มีผล มาตรงนี้คือส่วนที่เราแก้เข้ามานะครับ เราเพิ่ม x จุด mid เราเพิ่ม x จุด mid เข้ามานะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ x จุด frequency นะครับ ก็เท่ากับ x จุด left จุด frequency นะครับ ก็คือบวกกันของลูกสามตัวนะครับ บวกด้วย x จุด right จุด frequency นะครับ บวกด้วย x จุด mid จุด frequency นะครับ จากนั้นก็ insert เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปใน heap เหมือนเดิม ครับ ครับ ก็เสร็จนะครับ แล้วก็ return ครับส่วนเราเพิ่มเข้ามาแค่พวก mid mid ตรงนี้นะครับที่เราเพิ่มเข้ามา ครับเพราะการแก้เป็นไกล node ก็ ทำงานได้ก็คือเขียนเหมือน Tuffman code ปกตินะครับ แค่เพิ่มให้แต่ละ